สวัสดีค่ะ แนน Sister Nan นะคะ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการรักษาผิว แต่เป็นผิวกายนะคะ ใครที่มีปัญหามือแห้งลอกดูมือเหี่ยวเป็นริ้วรอยนะคะ มีปัญหาส้นเท้าแตก มีปัญหาข้อศอก หัวเข่า ตาตุ่มด้าน ดูไม่สดใสนะคะ สามารถแก้ได้ เราไม่ต้องไปกัดผิว ไปฟอกผิว หรือว่าไปขัดผิวให้ผิวเราเกิดปัญหาหรือว่าเสียหายเลยนะคะ มาติดตามคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ ปัญหานี้นะคะเกิดจากการที่ใช้แอลกอฮอล์ฉีดมือบ่อยๆ แล้วก็ใช้สบู่ล้างมือบ่อยๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมือมันแห้งลอก ดูเป็นริ้วรอยไม่สดใส แบบอยากจะโชว์มือให้ใครดูก็รู้สึกอายนะคะ ก็เลยไปเจอผลิตภัณฑ์ในการแก้ปัญหานี้นะคะ ก็คือเราจะใช้ส่วนผสมของยูเรียในการแก้ปัญหานี้ค่ะ เมื่อเราใช้สารยูเรียลงไปนะคะ ยูเรียเนี่ยมันจะอุ้มน้ำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ช่วยสมานแผลรวมถึงลดความแห้งกร้าน หรือว่ารอยแตกของเราเนี่ยมันสมานตัวเร็วขึ้น และผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของยูเรียอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Softer Care urea cream ค่ะ ปริมาณอยู่ที่ สามสิบห้า กรัมนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นยูเรียอ่อนๆนะคะ เนื้อครีมก็เกลี่ยได้ง่ายนะคะ ทาเพียงนิดเดียวนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งบริเวณผิวที่เราต้องการเลยค่ะ บีบใช้นิดเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้มือของเรามันได้นะคะ เพราะนอกจากส่วนผสมของยูเรียแล้วเนี่ยเขายังมีส่วนผสมของวิตามิน อี ดีเพนทานอล โจโจบาออยล์ แล้วก็อะโลเวล่าค่ะ ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้ที่เขาเอามา support กันนะคะ ก็คือช่วยให้ความชุ่มชื้นผิว สมานแผลลดอาการแตกแห้งลอก หรือว่าความกร้านของบริเวณพื้นผิวพวกข้อศอก หัวเข่าตาตุ่มค่ะ ให้อ่อนนุ่มและชุ่มชื้นดูสดใสขึ้นได้ค่ะ ใครที่ใช้แอลกอฮอล์บ่อย ล้างมือบ่อยนะคะ จนมือมีอาการเหี่ยว ดูมีขุยแห้งลอกนะคะ แนะนำใช้ครีมตัวนี้ช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ลดการระคายเคือง ความเหี่ยวแห้งของผิวได้ด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น หรือว่าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ล้างมือด้วยสบู่ หรือว่าจะต้องใช้แอลกอฮอล์ฉีดที่มือนะคะ จากนั้นจะใช้ครีมตัวนี้นะคะ ทาลงบนฝ่ามือทั่วมือเลยนะคะ จากนั้นตบท้ายด้วยครีมตัวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่อยากให้มีกลิ่นหอมที่มือนะคะ ก็เลยเลือกใช้ครีมตัวนี้ร่วมด้วยนะคะ เป็นของ Medi Flower นะคะ เขาจะมีหลายกลิ่นเลยนะคะ พอดีว่าลองหยิบสีตัวนี้มาใช้นะคะ แล้วก็เออมันก็หอมดีนะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้กับทุกคนด้วยนะคะ พอทาไปแล้วนะคะ ก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ก็หมดลงแล้วสำหรับคลิปนี้สำหรับช่องทางสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวจะแนบไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ใครที่มีปัญหามือแห้งลอก ส้นเท้าแตก หัวเข่าตาตุ่มข้อศอกด้านดูไม่สดใสนะคะ แนะนำใช้ครีมตัวนี้ช่วยได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับใครที่มาเจอเป็นครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ